เมาส์ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Helios เอ็กซ์ ดี สาม นะครับเป็นตัวรุ่นของ วี ทู ด้วยนะครับเปิดฝาออกนะครับวืบมาเข้ามาโอ้เจอตัวเมาส์นะครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่CatGame นะครับวันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์นะครับวันนี้เราอยู่กับเมาส์ไร้สายนะครับของแบรนด์ Fantech ตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจและเป็นเมาส์ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับจะมีหลาย ๆ ส่วนที่ดีกว่าเมาส์หลาย ๆ รุ่นของ Fantech เองเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเมาส์ตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลย เรามาดูข้อมูลรอบตัวกล่องนะครับเมาส์รุ่นนี้นะครับเป็นแบรนด์ของ Fantech นะครับตัวนี้เขียนไว้ด้วยว่ารับประกัน สอง ปีนะครับเปลี่ยนใหม่ไม่มีซ่อมนะครับนี่เป็นสโลแกนของ Fantech เขาเลยนะครับเมาส์ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Helios เอ็กซ์ ดี สาม นะครับเป็นตัวรุ่นของ วี ทู ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับจะถูกปรับปรุงและพัฒนาในส่วนต่างๆ มาจากรุ่นแรกนะครับด้านขวาบนจะเขียนว่า PixArt สามสามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นรุ่นของเซนเซอร์นะครับด้านล่างมีเขียนว่า อาร์ จี บี Lighting Effect นะครับก็มีโหมดต่างๆ ให้เราได้ปรับกันนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโมเดลของเมาส์ให้เราเห็นนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับมีอะไรบ้างครับมาดูกันนะครับอย่างแรกนะครับเป็นรุ่นของเซนเซอร์ใช่ไหมสามสามเจ็ดศูนย์อันนี้นะครับเป็น Duo นะครับก็หมายความว่าสามารถใช้ได้ทั้งไร้สายเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเสียบสายใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับจะเสียบสายหรือจะใช้ไร้สายก็ได้นะครับเป็น two in one นะส่วนตัวนี้นะครับ on board memory ก็คือในตัวของเมาส์เนี่ยนะครับจะมี memory ความจำเป็นของตัวเองนะครับเปอร์เซ็นต์มาคง macro อะไรแบบนี้ก็สามารถถอดสายแล้วก็ยังมีความจำอยู่ในเมาส์อยู่นะครับอันนี้นะครับ lightweight นะครับมีน้ำหนักเบาครับมีน้ำหนักเพียง แปดสิบสาม น่าจะกรัมนะ แปดสิบสาม กรัมนะครับเรียกว่าไม่ถึงหนึ่งขีดนะครับเรียกได้ว่าเบามากตัวนี้นะครับโอ้โหตัวนี้เคลมไว้ว่าสามารถคลิกได้ แปดสิบ ล้านครั้งโดยปกติจะเห็น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านใช่ไหมอันนี้ แปดสิบ ล้านครั้งครับเรียกได้ว่าเป็นสวิตช์ที่ทนมากๆเลยนะครับและนี่ครับ สิบหกจุดแปด ล้านสีก็เป็นมาตรฐานของ อาร์ จี บี นะส่วนสเปคนะครับรายละเอียดเนี่ยอยู่ด้านใต้นะครับจุดตรงนี้เลยนะครับเท่าที่ผมอ่านเนี่ยครับตัวนี้เป็นเมาส์ rate พันนะครับปรับ ดี พี ไอ ได้ สี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับโคตรเยอะเลยนะครับแล้วมีขดงขนาดบอร์ดครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ เจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหใช้ได้นานเลยนะครับผู้ชมตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ใช้ได้ เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับโอ้ นี่ฮะน้ำหนัก แปดสิบสาม จี จริงๆด้วยนะครับโอเคมาเรามาลองแกะกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับผู้ชมผมแกะซีลออกมาเลยนะครับเห็นพร้อมกันนะยังไม่เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงเหมือนกัน โอเคนะครับจากนั้นนะครับตัวนี้จะเป็นแบบเปิดฝานะแบบเปิดฝาออกนะครับวืบเข้ามาโอ้เจอตัวเมาส์เนี่ยอุ้ยค่อนข้างดูพรีเมียมนะท่านผู้ชมมีฟองน้ำรองมาอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยแล้วตรงนี้นะครับก็เป็นโฟมบุมานะครับใส่เป็นเจาะเป็นร่องตัวเมาส์นะครับดูค่อนข้างพรีเมียมเลยแหละสายนะครับอุ้ยผมเจอสายแบบนี้อีกแล้วนี่เป็นเมาส์ตัวที่สองนะครับที่ผมเจอสายแบบนี้นะครับคือมันเป็นสายถักนะครับสายถักแบบนี้นะครับมันจะมีความคล่องตัวมากกว่านะครับเท่าที่ผมลองใช้เนี่ยคือเวลาเราวางเมาส์เราสะบัดเมาส์เนี่ยสายค่อนข้างอิสระนะครับไม่ค่อยยึดกับ มือเราเท่าไหร่นะครับตัวนี้เขาจะให้สายรัดมาด้วยนะเป็นยางอย่างดีเลยนะครับเป็นตัวยางแบบนี้อย่างดียืดได้นะครับก็ใช้งานได้หลายรอบนะไม่ใช่ตีนตุ๊กแกนะนะโอ้เดี๋ยวนี้มาตรฐานก็เป็นยางแล้วนะครับน่าสนใจมากๆเลยครับเกี่ยวกับวัสดุนะส่วนหัว ยู เอส บี เนี่ยจะมีตัวสกรีนมานะครับไม่ใช่สกรีนนี่เป็นปั๊มลงไปนะครับนี่ Fantech นะครับแล้วก็โลโก้นะฝั่งนี้นะครับก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรฐานแล้วนะครับสำหรับ ยู เอส บี Type C นะฮะเรามาดูกันที่ ด้านบนครับมีแถมอะไรมานะครับดูซิในถุงนี้แถมอะไรนะครับ ปึ๊บ ดึงออกมานะครับโอ้ตัวนี้เป็น feet เมาส์ฮะอุ้ยตัวนี้แถม feet เมาส์ด้วยอะ feet เมาส์คืออะไรใช่ไหมมันคือด้านใต้ตรงนี้ผมหยิบเมาส์มาก่อน นี่ฮะตัวนี้ฮะตัวนี้คือ feet เมาส์นะครับก็คือจะทำให้แบบเมาส์มันลื่นไหลนะครับก็แถมมันด้วยนะครับโอ้ นอกจากแถม feet เมาส์ตรงข้างนี้แถมแถม feet เมาส์ตรงเซ็นเซอร์ด้วยนะครับว้าวน่าสนใจจริงๆฮะส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น ยู เอส บี ที่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะฮะตัวด้านล่างเนี่ยนะครับก็ถอดเข้าถอดออกได้แบบนี้ถามว่าตัวนี้คืออะไรตัวดำๆนี่คือตัวแปลงจาก ยู เอส บี นะครับไปเป็น Type C ไงการใช้งานก็คือเสียบแบบนี้ได้เลยแล้วเราก็ลากตัวตัวนี้นะครับมาอยู่ใกล้ๆเมาส์มันก็จะเชื่อมต่อเสถียรมากขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้เขาทำกันแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นอะไรฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยนะหรือท่านผู้ชมจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ถ้าเกิดไม่อยากลากสายมานะครับแต่ต่อแบบนี้น่าจะดีกว่านะเรามาดูด้านใต้กันนะครับเหมือนจะมีอะไรอีก ด้านใต้นะครับมีอะไรอีกนะครับอ่าโอ้โหมีลายเส้นด้วยท่านผู้ชมอันนี้คือลายเส้นนะครับนะฮะว่ายืนยันว่าเป็นของแท้อะไรเงี้ยนะครับ ว้าวน่าสนใจนะครับอันนี้นะครับก็เป็นอ่า คิว อาร์ code นะครับก็คือตัวนี้ก็เป็นพวกใบรับประกันนะครับอันนี้ก็เป็นโอ้โหตัวนี้ โอ้โห คู่มืออลังการฮะเออก็เป็นแบบเมาส์รุ่นแบบ high-end ขึ้นมานิดนึงนะครับจากรุ่นตัวธรรมดาทั่วๆไปของ Fantech ที่ผมเคยรีวิวนะตัวนี้ก็ดูพรีเมียมขึ้นมานะครับเมาส์ตัวนี้ครับราคานะครับเท่าที่ผมเห็นมานะใน เจ ไอ บี นี่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าเมาส์ปกตินะครับของรุ่น Fantech หลายๆรุ่นนะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือทั้งวัสดุต่างๆเลยครับสิ่งที่แถมมาเนี่ยค่อนข้างพรีเมียมตามราคาเลยนะครับเรามาดูกันที่ตัวเมาส์บ้างครับตัวเมาส์นะครับจะมาใน ทรงแบบนี้ฮะคือทรงที่ใช้ได้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับสองข้างเนี่ยเท่ากันวัสดุพลาสติกเนี่ยดูพรีเมียมนะครับดูดีกว่า เมาส์ตลาดทั่วไปนะครับที่เราจะใช้อยู่ประมาณ ห้า หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับตัวนี้วัสดุดีกว่าดูจากการเก็บขอบพลาสติกอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างเนียบเลยนะด้านบนนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีปุ่มกดด้านข้างสองอันนะครับก็เป็นปุ่มกดที่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับและด้านข้างนี้เป็นพลาสติกแบบเรียบนะครับไม่มีลายใดๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นยางด้วยนะครับแต่หากมีปัญหาการเล่นเกมไหมไม่มีแน่นอนเพราะผมลองใช้มาหลายตัวแล้วนะครับส่วนด้านบน scroll เมาส์เนี่ยจะมีใสๆอยู่นะคิดว่าน่าจะมีไฟลอดออกมาแล้วก็ลองเลื่อนดูเนี่ย scroll เมาส์จะมีความกรึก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 นิดนึงนะใครที่ชอบ scroll เมาส์แบบว่า มีความรู้สึกอะตัวนี้ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างดีนะครับและเสียงก็สามารถคลิกได้นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเปลี่ยน ดี พี ไอ นะครับตัวไฟเนี่ยไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนจากตรงไหนอาจจะเปลี่ยนจากตัวนี้ด้วยนะครับด้านล่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมี off กับ on นะครับอันนี้ on นะครับนี่ก็จะมีไฟด้านใต้โผล่ขึ้นมาแบบนี้ นี่นะครับส่วนถ้าเกิดไปข้างบนเนี่ย Eco นะครับอันนี้ก็น่าจะใช้แบบ ประหยัดพลังงานหรือเปล่านะครับแบบไม่มีไฟด้านใต้เห็นไหม มีไฟแค่ตรง scroll เมาส์อย่างเดียวนะครับ ก็ประหยัดพลังงานได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะเก็บเมาส์เนี่ยเราไม่อยากถ้าเกิดกลัวไอ้นี่ไอ้เจ้าตัวนี้หายนะครับเราก็สามารถเอาตัวนี้มาเก็บไว้ตรงนี้ได้นี่เก็บไว้ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับมีที่เก็บ ยู เอส บี ให้นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีช่องเสียบตัวนี้ ยู เอส บี นะครับเอาไว้ชาร์จแบตได้หรือจะสามารถต่อตรงเพื่อเล่นเกมได้นะครับโดยที่เราแบบอยากจะ ไม่ให้มันมี delay เลยเพราะว่าไปเล่นเกมรอบนี้จริงจังมากเล่นแข่งเล่นอะไรแบบนี้นะครับสามารถต่อสายได้หรืออยากเล่นชิลๆแบบว่าไม่มีอะไรยึดติดกับมือเราก็สามารถดึงออกแล้วเป็นตัว Wi-Fi ได้เลยนะครับว้าวนะฮะตัวเดี๋ยวนี้เมาส์มันเป็นแบบมาตรฐานนี้กันหมดแล้วนะครับเรามาดูระบบไฟกันดีกว่าท่านผู้ชมผมลองเปิดเป็น on ก่อนแล้วผมลองพยายามเปลี่ยนไฟเป็นไฟจากตรงนี้ได้ไหมอ่าเหมือนจะเปลี่ยนไฟจากหน้าเมาส์ตรงนี้ไม่ได้นะผมพยายามหาอยู่เหมือนจะเปลี่ยนไฟตรงนี้ไม่ได้นะครับน่าจะต้องไปโหลด driver นะครับเดี๋ยวเราลองไปโหลด driver ในคอมดีกว่าแล้วลองดูระบบไฟกันว่าอ่ามันเปลี่ยนเป็นอะไรแบบไหนได้บ้างฟังก์ชันใน driver เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคอมพิวเตอร์ของผมนะครับไปเลยฟู่นะครับตอนนี้ก็ได้เอาเมาส์ตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี ที่ลากสายมาตรงนี้นะครับเอาตัวส่งสัญญาณ Wi-Fi นำมาคุยกับเมาส์ใกล้ๆนะครับมันก็จะเสถียรขึ้นนี่วางไว้ตรงนี้เลยนะครับแต่เมาส์ก็ยังไร้สายเห็นไหมปึ๊บปึ๊บสมมติว่าเราอยากจะเสียบสายใช่ไหมเราก็ทอดตรงนี้ ทอดตรงนี้ปึ๊บ เอามาทิ่มตรงนี้ จึ๊กเรียบร้อยเป็นเมาส์มีสายแล้วนะครับอยากจะชาร์จสมมติแบตหมดกระทันหัน ก็ชาร์จแบตทันทีนี่ชาร์จแบตอยู่นี่ครับถ้าเกิดอ่ะแบตเต็มแล้วเว้ยอยากเป็นไร้สายเอานี่เสียบ เสร็จแล้ว easy นะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับแถมเสถียรด้วยใกล้กันแค่นี้เองนะครับรับส่งสัญญาณ ได้แน่นอนนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้เรามาดูในส่วนของ driver กันบ้างนะครับ driver เมาส์ตัวนี้นะครับก็มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับด้านขวามีบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับว่าตอนนี้มีแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใน driver ก็บอกไว้แบบนี้ ใน driver ก็บอกไว้นะครับส่วนโปรไฟล์ตรงนี้นะครับตั้งค่าได้สี่โปรไฟล์สามารถเปลี่ยนพวกปุ่มต่างๆได้นะครับ นี่เต็มไปหมดเลยนะการตั้งค่าที่สองครับอันนี้เป็นการปรับ ดี พี ไอ นะครับก็สามารถปรับได้ หก step นะครับท่านผู้ชมนี่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้มันอ่ากี่ขั้นนะครับสมมติว่าเราไม่อยากให้มันเปลี่ยนเลยเราปรับเป็นหนึ่งก็ได้ครับหรือจะปรับเป็นห้าก็ได้สมมติจะใช้อ่า ดี พี ไอ ห้า ห้าแบบเนี่ยก็ปรับเป็นห้านะครับปรับเป็นสามก็สามแบบอันนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องกดวนเยอะนะครับสมมติว่าเราใช้แค่สองแบบแล้วก็ใช้กดแค่สองทีมันก็สลับไปสลับมาแล้วถ้าเกิดอ่าเราปกติที่มันปรับไม่ได้เนี่ยมันจะคือหกใช่ไหมโหกว่ากว่าเราจะกดแบบให้มันเปลี่ยนสี่หกครั้งแบบเนี้ยกว่าจะมาที่เราต้องการนี่เสียเวลามากนะครับสมมติเล่นเกมต้องการความฉับไวเนี่ยปรับแค่สองมันจะแค่สองเห็นไหม โอ้ตรงนี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่โอเคมากๆเลยนะครับเหมือนคิดมาแล้วสบายๆเลยเนาะ ส่วนตัวนี้ครับก็เป็นเมาส์พันเฮิร์ตนะครับถ้าเกิดเสียบเข้าไปเนี่ยปรับพันเฮิร์ตไว้ให้แล้วด้วยนะครับปกติมันจะชอบมาแบบนี้ครับพอโหลด driver มามาแค่สองร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ไม่ต้องอะไรมาโหลดมาก็เป็นพันเฮิร์ตให้เลยนะครับวันนี้สุดยอดไปเลยนะในส่วนของการตั้งค่า macro อันนี้ก็เนี่ยท่านผู้ชม start macro แล้วกดปุ่มปุ่มนี้อะไรเงี้ยอันนี้น่าจะทำกันเป็นแล้วนะใครที่ใช้ macro บ่อยๆนี่ไม่น่ามีปัญหานะครับคลิปสอน macro ก็มากมายนะครับส่วนไฟนะครับมีให้ปรับกี่แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดก็คือ off นะครับแสดงว่ามีหกแบบนะครับนี่อันนี้ standby นะครับสีชมพูก็จะเป็นไฟด้านใต้แบบนี้นี่สีชมพูนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้แบบนี้เลยนะครับจะเอาสีอะไรได้หมดนะครับ นี่ฮะ สิบหกจุดแปด ล้านสีคลิกเอาเลยนะครับอยากได้สีอะไรนี่ก็เห็นไฟตรงตัวตรงนี้ นะครับก็มีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็น blinding blinding น้ำเงินนี่นะครับก็ปรับได้เต็มที่เลยนะครับปึ๊บ อันนี้ก็เป็น อาร์ จี บี นะครับนี่นะครับวนไปวนมา นี่ครับอันนี้เป็นนีออน แบบนี้นะครับ ก็น่าจะสลับไฟสีไฟไปเรื่อยๆนี่นะครับ ก็มีอะไรอีกอันนี้เป็นไฟตามสีใช่ไหมลองสีแดงสินี่นะเป็นไฟวิ่งแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเป็น step นะครับ เห็นไหมเป็น step นี่นะค่อนข้างสวยแล้วแหละนะครับไฟนะครับ อีกอันนึงนะครับนี่อย่างนี้ เป็น blinding เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ พอเราใช้โหมดนี้นะครับแล้วเราวางไว้กับ บน แผ่นรองเมาส์จะได้สีประมาณนี้ นี่ฮะนี่ อ่ะผมไม่บังเงา นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับนี่คือ driver เลยครับต่อไปนะครับเราเอาไปทดลองเล่นเกมกันดีกว่านะครับมาดูเมาส์ตัวนี้เล่นเกมเป็นยังไงนะครับ Battlefield สองพันสี่สิบสองนะครับไปกันเลย มาท่านผู้ชม Battlefield สองพันสี่สิบสองนะครับทดลองใช้ เมาส์กันนะฮะ เริ่มต้นนะครับลอง delay ก่อนเลยแล้วกันนี่ฮะนะ โอ้แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ มันมี delay แน่ๆแหละท่านผู้ชมแต่ว่ามันใช้งานได้อะ ก็เหมือนเมาส์ทั่วไปหันซ้ายหันขวา โอ้ ใช้ได้สบายฮะไม่มีปัญหา เอาละครับผมได้เอาเมาส์ตัวนี้ไปลองเล่นเกมมาที่เรียบร้อยแล้วเท่าที่ผมลองสัมผัสลองเล่นดูนะครับความที่มันเป็นไร้สายเนี่ยนะครับไม่รู้สึกถึงความ delay เลยนะครับก็สามารถใช้เล่นเกมได้นะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะหัวร้อน gaming ไม่อยากจะให้มัน delay ก็เสียบสายได้นะครับเอาสายไปเสียบแล้วก็เล่นได้นะครับหรือใครชอบเมาส์ wireless แบบติด wireless เนี่ยก็จะใช้ได้สบายๆเลยนะครับไม่ได้รู้สึกแบบติดขัดอะไรนะครับและที่สำคัญเนี่ยวัสดุเท่าที่ผมลองจับลองกำลองเขย่าลองเล่นดูเนี่ยนะครับเป็นวัสดุที่ค่อนข้างดีเลยนะครับพวกเกรดพลาสติกเกรดวัสดุต่างๆเนี่ยไม่แพ้เมาส์รุ่น high-end แบบที่อยู่ในตลาดเทียบเทียบกับเกือบเกือบได้เลยนะครับความรู้สึกค่อนข้างจะแตกต่างจากเมาส์ราคาเจ็ดแปดร้อย ห้าร้อยนะครับทั้ง packaging ทั้งของที่แถมมาทั้งความใส่ใจอะไรหลายๆอย่างของ detail ของเมาส์ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะมีอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างจากเมาส์รุ่นอื่นๆนะครับของ Fantech นะครับที่ผมรีวิวมาหลายๆตัวแล้วถ้าเกิดใครชอบสีขาวเนี่ยก็น่าจะถูกใจกันนะครับผมต้องบังไฟก่อนเพราะความขาวของมันดูดินะครับบังไฟให้เห็นก่อนอ่ะนะครับนี่จะได้เห็นเมาส์ชัดๆนะครับนี่นี่นะครับเอาละครับท่านผู้ชมใครที่เข้ามานะครับเพื่อจะตัดสินใจว่าจะซื้อเมาส์ตัวนี้ดีไหมหวังว่าจะตัดสินใจกันได้นะครับใครที่ตัดสินใจได้แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เกมมิ่งทั่วไปไม่ว่าจะเป็น เจ ไอ บี Advice มาไน ที ไอ ที City เราไปตามหาดูนะครับหรือถ้าเกิดกลัวโควิดก็สั่งที่ Lazada Shopee อยู่ที่บ้านนะครับหรือจะติดต่อไปที่แฟนเพจของ Fantech Thailand ก็ได้นะครับลองไปสอบถามกันดูว่าหาซื้ออะไรที่ไหนนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับเพราะในแต่ละร้านเขามีส่วนลงส่วนลดไม่เท่ากันนะครับลองไปถามดูอาจจะซื้อถูกกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทก็ได้นะครับนี่ขอตัวลาไปแล้วใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับไว้เจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้าผมจะหาอุปกรณ์เกมมิ่งเกมแบบนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เรื่อยๆวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้